สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ทั่วทั้งสากลจักรวาลนี้ ล้วนมาจากสามสิ่ง คือ วิญญาณ ร่างกาย จิตวิญญาณ มีเพียงมนุษย์ที่ตื่นรู้นอกกรอบเท่านั้น ที่ได้รับอิสระจากจิตวิญญาณ ความกลัวในทุกสิ่งคือพันธนาการที่คอยผูกมัด ให้พวกเราเป็นได้เพียงมนุษย์ผู้ตาบอด เดินหลงอยู่ในวังวนแห่งความมืด ใช้ชีวิตอยู่ตามเสียงเรียกร้องของความต้องการทางกาย บำรุงกาย ภาพพจน์ และชื่อเสียงจอมปลอม ที่มาล่อลวงแบบชั่วคราว บำรุงสุขในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ช่วงเวลาที่เจ็บปวด ช่วงเวลาที่อ่อนล้า เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ต่อการรับฟังเสียงจากภายในของตัวเอง เพราะจิตวิญญาณฝ่ายที่ไม่น่ารัก คือมารในใจตน จะแสดงตัวตนออกมา จะนำมาซึ่งความหลงผิด ทำให้พวกเราไม่สามารถพบเจอเส้นทางที่ถูกต้องได้เลย เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังหลุดจากสภาวะสมดุล เริ่มเอนเอียงเข้าหามารในจิต เมื่อนั้นพวกเราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องคุยกับครูผู้รู้แจ้ง หรือผู้มีปัญญาเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ในระดับปกติเดียวกัน เพราะคำปรึกษาจากคนที่ไร้ปัญญาญาณแห่งการตื่นรู้นั้น ก็เท่ากับเป็นการตอกย้ำให้สิ่งเจ็บปวดยังคงอยู่ต่อไป และขยายวงกว้างออกไปยิ่งขึ้น ความเงียบเป็นประโยชน์สูงสุด คำพูดปลอบโยนที่ฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์ในการยกระดับจิต มนุษย์ผู้ประเสริฐจะเคารพและให้เกียรติกับผู้รู้ ผู้ส่งพลังรักที่มากับความเงียบสงบในการรับฟัง และความอ่อนโยน ครูรู้ผู้รู้ทั้งหลายเอ๋ย ขอท่านให้เวลาผู้คนได้อยู่ตามลำพัง ขอท่านให้โอกาสพวกเขาไปใช้ชีวิตโต้เถียงกับตัวเอง โดยการทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจภายใน สิ่งที่ถูกจัดเก็บไว้ภายใน มีความจำเป็นที่ต้องถูกปลดปล่อยออกมา หาไม่แล้ว พวกเขาจะพบปัญหาจากต้นตอที่แท้จริงเยี่ยงไร ใช้เวลาค่อยๆระบายออก ความรู้ถึงจะตื่นรู้ย่อมมาจากความโง่ก่อนทั้งสิ้น สิ่งที่เป็นประโยชน์คือความเจ็บปวดทางใจ มนุษย์เอ๋ย ท่านจึงควรจะต้องสู้กับความทุกข์ ให้โอกาสความทุกข์นั้นได้หล่อหลอมท่าน เพราะความทุกข์นั้นเป็นวัคซีน และอาหารชั้นดี พลังขับชั้นเยี่ยม เพื่อขึ้นรูปความเป็นตัวตนของท่านในเวอร์ชันใหม่ที่สดใสทรงพลังยิ่งกว่า ผู้มีปัญญาย่อมปล่อยให้ความทุกข์จากจิตใจภายใน เอ่อล้นท่วมท้นออกมา แต่จะนิ่งเงียบสงบปาก สงบคำ มนุษย์เอ๋ย จงจดบันทึกเสียงแห่งปัญญาเอาไว้เถิด